ป้าเล็กหมูปิ้งบาทเดียวจ้า
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
โอ้โหเยอะเลย78น่ะ
ที่ร้านคุณยายมีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
ไม่มีมีอย่างเดียวนี้เนี่ย หมูปิ้งไม้ละ5 สลึงข้าวเหนียว1ห่อห่อละ5 บาท16 ไม้20ไม้2 ไม้เนี่ยไม่ขายกินฟรีได้เลย
ยายขายได้วันหนึ่งวันละกี่ไม้จ๊ะยาย
2,500 ไม้
ทำไมกิมมิคของยายต้องมีมันด้วยคะ
ถ้าไม่มีมันมันก็จะแห้งเพราะมีแต่หมูเนื้อ
เทคนิคการย่างไฟนี่ต้องเป็นไฟยังไง
ไฟอ่อนๆนี้เนี่ยถ้าปิ้งแห้ง มันก็ไม่หวาน
คุณยายขายมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เอาชัวร์ๆเลย20 ปี
ส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อคุณยายจะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนจ๊ะยาย
ทั้งทั่วเลยอ่ะ
แล้วส่วนมากที่มาซื้อเนี่ยเขาจะซื้อกันคนละกี่ไม้คะแบบทั่วไปอ่ะ
ทั่วไปนะ50 บาทต่อ1 คนถ้าเด็กเล็กๆก็ให้ไปกินฟรีไปโรงเรียนเถอะ
พอขายเสร็จมีขายไหนต่อไหมคะหรือกลับบ้านพักแล้ว
กลับบ้านไปสไลด์หมูหมักหมูซอยหมูเสียบหมูพรุ่งนี้เช้าขายใหม่
เตรียมทำของตั้งแต่กี่โมง
เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปก็นั่นแหละมาข้างคืน
มีคนมาซื้อสูตรไหมคะยาย
มีแต่ยังไม่ขายแล้วยังไม่เลิก
ค้าบอกอร่อยไหมจ๊ะป้า
แม่ค้าอร่อยที่ถ้าไม่อร่อยลูกค้าไม่มาเต็มหมด
ถ้าคนอยากได้เยอะมากๆเลยต้องโทรมาสั่งจองก่อนไหมคะหรือว่าต้อง
สั่งจองเลยเนี่ยถ้าสั่งจองแล้วปีใหม่เนี่ย เจ้าละ1,000 2,000
ขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
โอ้ขายตี 5บางทีไม่ถึง2 โมง
ตี 5นี่คือเริ่มตั้งเตาขายย่างเลยใช่ไหม
ปิ้งแล้วล่ะ
เคยมีลูกค้าแบบมารอนานๆ
โอ้โห นานก็ต้องรอ
รอ
เคยมีแบบขาจรที่บอกว่ามาอุทัยเพื่อซื้อยายโดยเฉพาะเลยไหมคะ
โดยตรงไม่ซื้ออะไรเลย
สั่งแล้วจนไม่ได้ไหมคะ
ไม่เคยที่สั่งเนี่ยจะต้องได้ทุกคนถ้าคนไหนหน้างองอก็ไม่ได้อะ
มีคนเคยไปเคาะหน้าบ้านไหมคะ
เอามีสิ
คุณยายทำไงคะ
ก็ต้องออกมาถามเขาว่าธุระอะไรหรือมาสั่งหมูจ้าตอนเช้าตี 5มาเอา
ยายแจกอย่างนี้บ่อยไหมคะเนี่ย
วันนึง200 ไม้อะ
ให้ฟรีๆ
ให้ฟรีๆ
เพราะอะไรคะทำไมยายถึงแบบว่า
คือว่าอยากให้มันไม่อดไม่อยากหรอกแบ่งๆกันไปคนโน้นนิดคนนี้หน่อยวันวันนึงมันไม่มีทุกวันนะวันถ้าเราไม่ได้ขายมันก็ไม่มี ถ้าวันขายแล้วมันก็มีเราก็ให้ไป
ยายขายได้กำไรเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
พออยู่ได้
แต่ไม่ให้มันขาดทุนเท่านั้นเองอ่ะอยู่ได้แบ่งๆกันไปเขาก็เราก็ไม่ได้ให้เขากินทุกวันน่ะ เขาผ่านมาเราก็ให้ไปอะไร
ที่คุณยายบอกว่ายายให้เขากินจนเขาแก่
เขานอนเขาติดเตียงไงเขาไปไหนไม่ได้เขาอยู่กับหลานตอนนี้หลานเขาก็มาซื้อหมูไปกินอะไรต่ออะไรไงนะเราก็ถามบอกเขาบอกซื้อไปคนแก่นอนติดเตียงเราก็ให้เขาไปหมู20 บาทข้าวเหนียว5 บาท เขามาวันไหนก็ได้วันนั้นถ้าเขามาทุกวันก็ได้ทุกวัน จนเขาตาย
ทำไมยายยิ้มเก่งจังเลยเวลาลูกค้ามายายยิ้มอย่างนี้ตลอดไหม
ไม่เคยมีความโมโหอะไรกับใครเลย
ยายจะขายไปถึงตอนไหนคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ไหวเมื่อไหร่เลิกเมื่อนั้น ขายหมูปิ้งอยู่ที่สวน200 ปี ตั้งแต่ตี 4ยัน2 โมงเช้า ถ้ามาเที่ยวเมืองไทยก็มาแวะสวน200 ปีนะจ๊ะขายหมูปิ้งไม้ละ1 บาทสลึง